เห็นไหม เยอะไหม โอ้ อุ้ย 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 นี่ก็มี สวัสดีปีใหม่ อุ้ย เยอะมาก อุ้ย นู่นทางนู่นทางนู่น นู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน่ะ เยอะมาก อู้ อู้
ตรงนั้นก็ด้วย
เออ
ตรงนู้นก็ด้ว้ย
โอ เยอะเลย ทางนู้น
ดูตรงนี้
ทางนู้นเมืองโบราณ
ยันนยานมันอยู่ตรงนู้น้
โอ
ตรงนู้นด้วย
โอ้ เยอะแยะมาก
แล้ว
สวัสดีปีใหม่นะคะจากน้องขิมค่ะอู้ ตอนนี้เที่ยงคืนตรงเป๊ะเลย อุ้ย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  อู้ อุ้ยสวยมากสวยมาก
ป๊าป๊าไปจุดด้วนไหน
อู้ สวยมาก
จุดด้วนไหน
ดูดิ
ป๊าป๊าไปจุดนู้น
ใช่ อู้
อันนี้ใช่
อุ้ย
ดาวสวย
อุ
สวย้เขียวดาว
ย สวยจังเลย
ดาวตัวใหญ่
เอออุ้ย
ไอเป็น ที่ยัง
สวยมาก
มากที่ แตกเลย
โอ้
จะไม่แตก
ย เออสวยมากสวยมากสวย เอ้
ลิง
ย โอ้นี่สวยมาก สวัสดีปีใหม่นะครับจากน้องเข็มค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ อ สวยมาก อู้
โย
เดี๋ยวก่อนเด็กดูก่อนยังไม่จบเลยเดี๋ยวปั๊ดอู้ ดอกนี้ใหญ่มาก โอ้ โอ้ โอ้